สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นะคะคำพยากรณ์นะคะ เดือนพฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าราศีของคุณนะคะคำพยากรณ์ว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราดูดวงนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเจอคลิปนี้นะคะ เราก็จะดูดวงจนกระทั่งนะคะ ถึงระยะเวลาที่เราลงคลิปใหม่นะคะ สมมติว่าคุณดูไปวันที่ 5 คุณก็มาดูคลิปอีกทีวันที่ 5 ก็ได้ค่ะของเดือนหน้านะคะ หรือดูคลิปวันที่ 10 ก็ดูจนกระทั่งถึงแบบว่าคุณได้ลงคลิปใหม่อะค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ลงคลิปแบบต้องลงทุกวันที่ 1 วันที่ 2 ไม่ใช่นะคะ เราจะลงจนกว่าเราจะเจอคลิปใหม่ ถ้าเกิดว่าคุณดูนะคะ ก็จะเจอคลิปใหม่ได้ค่ะ ก็เราก็ดูดวงนะคะ ราศีนะคะ คุณราศีอะไรกดดูข้างล่างได้เลยค่ะว่าแบบวันที่เท่าไหร่และราศีอะไรและลัคนาอะไร ส่วนคนที่ไม่รู้ลัคนานะคะ ก็ดูเป็นช่วงวันที่เอาค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะดูดวงเพิ่มนะคะ ก็กดไปดูใน list playlist นะคะ เลือกไพ่นะคะ มันก็จะมีดูดวงเพิ่มนะคะ รับรองค่ะว่าดวงของคุณจะเป๊ะปังเวอร์ แล้วก็คนที่ต้องการที่จะได้ของมงคลนะคะ เดี๋ยวเราจะแจกตอนที่ครบ 10,000 คนนี่ก็จะเป็นนะคะ ของมงคลหรือว่าถ้าอยากได้นะคะ ก็ add ไลน์ ID มาหาเทพธิดาพยากรณ์นะคะ เราก็จะมีนะคะของมงคลที่แบบว่าเป๊ะๆแล้วก็งามๆเลิศๆแจกค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อเลยนะคะ ก็ add ไลน์ ID มาหาค่ะ เราก็จะมีนะคะ ในราคาพิเศษถามกันได้นะคะ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของนะคะ ไวรัสโควิด ดังนั้นนะคะ เราก็จะต้องพยายามนะคะ ช่วยกันต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนะคะ ไม่ให้แบบว่าชีวิตของเรานี้แบบ คือแบบไม่ให้ชีวิตของเรานี้แบบ อยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงนะคะ เพราะว่าเราต้องช่วยกันนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะฟังคำทำนายดวงนะคะ ของเทพธิดาพยากรณ์นะคะ คุณก็สามารถที่จะดูดวงได้ในโปรโมชั่นนะคะ 299 บาทต่อคำถาม 6 ข้อก็ add ไลน์ ID มานะคะ แล้วก็เทพธิดาพยากรณ์ไลน์เองตอบเอง ถ้าอยากดูหมอทางโทรศัพท์นะคะ ก็สามารถที่จะ ไลน์ ID มาได้ค่ะ ในราคา 1,000 บาทโปรโมชั่นนะเธอ แล้วคนที่แบบอยากเป็นหมอดูอยากจะเรียนดูดวงนะคะ เราก็จะมีนะคะโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นพิเศษให้ค่ะ ก็ add ไลน์ ID มาถามนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนดูดวงออนไลน์ค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะว่าแบบเอ้ยจะดูหมอไม่เป็นหรืออะไร อันนี้หมอดูคุณภาพคู่คุณธรรมนะคะ ดูดวงมา มากกว่า 30 ปีแล้วดูมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ อันนี้เป็นระดับโหราจารย์แล้วนะคะ ดูดวงของเราแม่นๆค่ะ แล้วก็คุณที่กดติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะมีข่าวสารสาระดีๆเรื่องดูดวงนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเอ้ย มาดูหมอช่องนี้แล้วอะไม่ถูกจริตพูดมากขายของเยอะโอ้ยดิฉันทำคลิปมาตั้งเท่าไหร่แล้วดิฉันไม่ดูดวงไม่ขายของแล้วดิฉันจะเอาเงินที่ไหนหาเลี้ยงสัมมาอาชีวะคะคุ ณเรื่องราวของความรักความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะไม่มีความรักเราอยู่ไม่ได้นะคะเพราะว่าเราจะต้องมีความรักมีกำลังใจจากคนรอบข้างเราอยู่คนเดียวได้ก็จริงแต่ว่าเราก็จะต้องมีความรักของคนรอบข้างและเราก็ต้องให้ความรักแก่คนทุกคนนะคะเราถึงจะอยู่ในโลกใบนี้ได้แล้วก็จะทำให้มวลมนุษยชาติของเรารอดพ้นจากโควิด -19 ได้ค่ะดังนั้นนะคะอย่ามาเกรียนที่ใต้คีย์บอร์ดเกรียนมาเกรียนกลับนะเธอจะบอกให้ ส่วนคนไม่เกรียนเป็น FC น่ารักน่ารักเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลแจกหลังจากกดติดตามนะเธอเดี๋ยวไปฟังสาระดีๆในเรื่องหินมงคลและไปฟังคำทำนายของเดือนพฤษภาคมกับคลิปเทพธิดาพยากรณ์กันเลย ก็มาแนะนำนะคะหินมงคลนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นนะคะทับทิมอินเดียนะคะอยากได้ก็กดติดตามนะคะอยากซื้อก็แอดไลน์ ID มาค่ะในราคาที่หาซื้อได้จับต้องได้นะคะก็มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะทับทิมอินเดียจะมีความหมายว่าความโชคดีความโชคลาภความเฮงแล้วก็ความเป็นมงคลนะคะก็ สามารถ ก็จะให้ในเรื่องราวของความรักที่ร้อนแรงแล้วก็มีสิ่งดีๆให้กันแล้วก็มีสิ่งโน้นสิ่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะหินมงคลในเรื่องราวของบูเรสอเกตอเกตก็คือหมายถึงว่าความชั่วร้ายหรือความไม่สบายใจก็จะปัดเป่าออกไปนะคะในเรื่องราวของความรักบูเรสอเกตก็จะให้ในเรื่องราวของความสบายใจด้วยค่ะอเกตสีฟ้านี้ชอบใส่มากเลยค่ะมีความสวยงามนะคะก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะหรือว่าอยากได้เป็นของรางวัลแจกนะคะเราก็จะมีเป็นในเรื่องราวของนะคะหินมงคลแจกกันไปเลยและอยากได้จริงๆก็โปรโมชั่นนะคะมีโปรโมชั่นนี่สอบถามมาได้แอดไลน์ ID มาสอบถามนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ มาถึงนะคะไพ่ทาโร่นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะใช้ไพ่ทาโร่สำรับนี้นะคะในการดูดวงนะคะก็จะเป็นสำรับไพ่ที่มีความสวยงามแล้วก็งดงามนะคะก็เป็นไอซ์เบทาโร่นะคะ เดี๋ยวเราล้างไพ่นะคะเดี๋ยวก็ไปดูกันนะคะว่าเราจะ ทำอะไรได้บ้างนะคะ ไปดูกันเลยนะคะสำหรับราศีของคุณตัดไพ่แบ่งออกเป็น3กองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเลือกไพ่กันนะคะไพ่ใบแรกค่ะ ใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะแต่ละใบนี่ ค่ะ ค่อยๆเรียงนะคะ ไปดูใบแรกกันค่ะ ใบแรกนี่ก็เป็นไพ่10ดาบนะคะ ก็มีประมาณว่าช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความเครียด มีความตึงเครียด แล้วก็ทำอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เครียด แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบไม่ค่อยโอเคกับคุณนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณก็ต้องพยายามนะคะทำให้ความเครียดของคุณนี่จางหายไป แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะโอเค แล้วก็เป๊ะปังเวอร์วังอลังการนะคะ คุณก็อย่าแบบทำตัวเองให้แบบรู้สึกแบบมีความตึงเครียดมากเกินไป คุณต้องพยายามแบบทำอะไรให้มันแบบว่ามันจางๆหายไปค่ะ แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะโอเคนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องไม่เครียดนะคะ แล้วก็ต้องพยายามทำอะไรให้มันแบบมีความงดงาม มีสิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ทุกอย่างก็จะโอเคนะคะ คุณก็จะไม่เครียด แล้วก็จะทำอะไรได้ดีค่ะ ดังนั้นนะคะ ไพ่ใบนี้มีความหมายว่าคุณจะต้องแบบไม่มีความตึงเครียด หรือว่าไม่มีความแบบรู้สึกแบบแย่หรืออะไรไปเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องพยายามไม่เครียดค่ะ เมื่อคุณไม่เครียดแล้วเนี่ยคุณก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาได้เยอะนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าความคิดความอ่านหรือทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นไปอย่างที่คุณหวังแล้วก็คุณฝันค่ะ ไพ่ใบที่2นะคะ ก็จะเป็นไพ่ดวงดาว ก็จะมีความหมายว่ามันเป็นเรื่องราวของความสุขสกาวบนฟากฟ้า แล้วคุณก็จะเห็นว่าไพ่ดวงดาวเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า คนรอบข้างหรือว่าคนรักของคุณเนี่ยมีความหมายถึงความเป็นดวงดาว แล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าความรักของคุณเนี่ยก็จะโดดเด่น แล้วก็เป็นอะไรที่คุณคาดหวังแล้วก็คาดฝันนะคะ ไพ่ความรักของคุณก็เหมือนกับดวงดาวบนฟากฟ้า แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคนรักของคุณเนี่ยก็พยายามทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยให้กับตัวคุณ ดังนั้นเนี่ยคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าความรักของคุณเนี่ยเต็มไปด้วยความโดดเด่น แล้วก็ทำอะไรไม่มีเรื่องกังวลนะคะ ไม่มีเรื่องของความเป็นกังวลใจ แล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าเป็นไพ่ที่มีความโดดเด่น แล้วก็มีสิ่งนั้นสิ่งนี้เข้ามาเป็นไพ่ดวงดาว แล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าไพ่อันนี้เนี่ยมันช่างดีงามอะไรแจ่มแบ๊วอะไรประมาณนี้จริงๆเลย ดังนั้นนะคะ ไพ่ใบนี้จึงมีความหมายถึงความสุขสกาวบนฟากฟ้า แล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าคนรักของคุณหรือว่าความรักของคุณเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีเราไปเปิดไพ่กันใบที่3ค่ะ ก็จะประมาณว่าเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นนะคะ ไพ่แห่งการเริ่มต้นในการทำอะไร คนรอบข้างก็จะมีความคิดที่จะเริ่มต้นแล้วก็ทำอะไรให้กับคุณได้เยอะค่ะ ดังนั้นนะคะ ไพ่ใบนี้จึงมีความหมายถึงความคิดความอ่านอันเป็นสิ่งที่เริ่มต้น แล้วคุณก็จะรู้ได้เลยว่ามันก็จะมีสิ่งดีๆก้าวเข้ามานะคะ ในชีวิตของคุณ แล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าทุกอย่างมันก็จะโอเค แล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าคุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คุณจะไม่เป็นกังวลไม่เป็นนั่นเป็นนี่เลย ดังนั้นนะคะ ไพ่ของคุณก็จะทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่า คุณมีความสุขแล้วก็คุณมีความที่เปล่งปลั่งแล้วก็ทำนู่นทำนี่ได้ดีเลยนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ ไพ่ใบที่3 ก็จะทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่า ความรักความคิดความสุขความอ่านต่างๆเนี่ยมันก็จะเป๊ะปังเวอร์วังอลังการค่ะคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าไพ่ใบนี้เนี่ยมันช่างแบบสวยงามแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะหาคุณแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็โอเคนะแล้วก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามามากมายก่ายกองเลยอันนี้นะคะก็จะเป็นไพ่การเริ่มต้นที่ดีในเรื่องราวของความรักนะคะก็คือเราจะต้องพยายามนะคะมีความเริ่มต้นแล้วก็มีสิ่งดีๆในเรื่องราวของความรักแล้วเราก็จะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วเมื่อเราเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆแล้วมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีคุณนะคะจะต้องพยายามไม่ตึงเครียดแล้วก็พยายามไม่ผูกมัดตัวเองให้กับอะไรนะคะไปถึงไพ่ใบที่4ที่5นะคะคุณจะต้องพยายามแบบสร้างสรรค์เรื่องนะคะเช่นคุณต้องพยายามแต่งเรื่องหรือว่าทำอะไรในเรื่องราวของความรักของคุณนะคะให้รู้สึกว่า มันจะแบบ มันก็จะมีสิ่งดีๆก้าวเข้ามานะคะคุณต้องพยายามแต่งเรื่องแล้วคุณต้องพยายามไม่ เขาเรียกว่า ไม่พยายามแต่งเรื่องแล้วก็พยายามที่จะหาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเพราะเมื่อคุณหาสิ่งดีๆแล้วก็พยายามแต่งเรื่องหมายถึงว่าเราอาจจะพูดคุยกับเขาด้วยความคิดสร้างสรรค์หรือว่าทำอะไรดีๆในเรื่องราวของความรักเนี่ยคุณก็จะมีสิ่งดีๆก้าวเข้ามานะคะคุณต้องพยายามคิดแล้วก็สร้างสรรค์คำพูดเช่นเอ้ยวันนี้นะในเรื่องราวของโควิด-19 เนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือว่าคุณต้องพยายามแบบคิดแล้วก็ไม่เครียดแล้วคุณก็จะสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้อย่างมีความสุขแล้วก็มีความคิดที่จะลงใจนะคะในเรื่องราวแบบคุณต้องพยายามหาความคิดหาวัตถุประสงค์หาความสร้างสรรค์นิดนึงเช่นคุณอาจจะคุยกับเขาในเรื่องที่เขาสนใจแล้วก็พยายามทำให้ตัวเขาไม่เครียดแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างให้ดีนะคะในเรื่องราวของความรักคือคุณต้องพยายามไม่เครียดแล้วคุณต้องพยายามแบบสร้างสรรค์แล้วก็ดูดีๆในเรื่องราวประสบการณ์แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยมันเป็นไปได้ด้วยดีโดยเฉพาะนะคะคุณกับคนรักคุณจะต้องไม่เครียดและทำอะไรเนี่ยไม่ คือคุณต้องใช้หัวคิดนิดนึงอะ คือคุณต้องพยายามออกจากความเครียดไปคุยกับเขานะแล้วคุณต้องพยายามคิดว่าเฮ้ยเขาทำอะไรหรือคิดอะไรอยู่ในเรื่องที่เขาสนใจช่วงนี้เขาอาจจะรู้สึกแบบเอ้ยรักคุณนะชอบคุณแต่ว่าเขาอาจจะห่างๆคุณไปบ้างด้วยภารกิจหน้าที่การงานคุณก็อย่าไปแคร์นะคะคุณก็ควรที่จะแบบใช้ความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องราวของความรักนะแล้วความรักมันก็จะแบบค่อนข้างก่อเกิดจากแต่เรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นดังนั้นตัวคุณกับคนรักต้องพยายามแบบเหมือนกับพยายามดูว่าเฮ้ยเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่า ความรักของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีเรื่องที่ดีๆที่จะก้าวเข้าไปได้นะคะต้องใช้แบบเทคนิคนิดนึงเมื่อคุณใช้เทคนิคนิดนึงแล้วเนี่ยคุณก็จะสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้เป็นอย่างดีแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักที่มันยากหรืออะไรหรือมันมีอุปสรรคหรือมันมีปัญหาหรือมันมีอะไรที่แบบ ยุ่งยากหรือมันอะไรอย่างงี้มันก็แบบ มันก็จะแบบหายจางหายไปดังนั้นนะคะ คุณก็ควรที่จะแบบไม่ทำอะไรให้มันยุ่งยากหรือว่าทำอะไรให้มันเยอะ คุณควรที่จะมีความคิดสร้างสรรค์กับคนรัก หรือว่าคนที่คุณชื่นชอบชื่นชมอะค่ะในเรื่องราวของความรักนะคะไพ่ใบนี้แล้วก็ ช่วงเนี้ยความรักอาจจะห่างๆกันไปนะ คือ8ถ้วยเนี่ยยังไงช่วงนี้มันอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยห่างกัน แต่เป็นห่างกันแบบคิดถึงกันเนี่ยคนรักก็ยังคงรักคุณอยู่ ก็คิดถึงกันแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้ห่างกันหรือว่าเอ้ยเราอาจจะมีแคปหรือว่ามีช่องว่างซึ่งกันและกัน คุณสามารถเชื่อมต่อช่องว่างนี้โดยการส่งข้อความหาเขาหรือว่าพูดคุยกับเขาอย่างจริงจังหรือถ้าอยู่บ้านเดียวกันแต่รู้สึกว่าช่วงนี้เราห่างกัน คุณก็ควรที่จะหาเรื่องใหม่ๆ กลยุทธ์ใหม่ๆ คุยกับเขาใหม่ๆนะเราเรื่องราวหรือว่ากลยุทธ์ใหม่ๆ หรือว่าทำอะไรใหม่ๆเนี่ย มันก็จะแบบโอเค ทุกอย่างมันก็จะค่อนข้างสร้างสรรค์แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะเป็นไปอย่างที่คุณหวังแล้วก็ต้องการแล้วก็ตั้งใจได้ไปถึงจุดมุ่งหมายอย่างที่เราคาดหวังคาดฝันแล้วก็ไปยังจุดมุ่งหมายที่คุณแบบค่อนข้างชอบอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็คุณก็ต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเองในเรื่องราวของความรักในช่วงนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามคลิปเทพธิดาพยากรณ์นะคะ เราจะเป็นกำลังใจให้กับคุณความรักช่วงนี้ของคุณก็ประมาณ 60-70% ที่เหลือเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณเอง จะขจัดความเครียดหรือว่าการ พ่ายแพ้หรือว่าความคิดความอ่านในเรื่องนี้ไปอะค่ะ คุณต้องพยายามขจัดปัดเป่าตัวเองนะ จะต้องไม่เครียดไม่คิดไม่ฟุ้งซ่านไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบความโชคดีเรื่องความรักก็จะมีมาอีก 30% เนี่ย คุณก็ต้องมีความเพียรพยายามในการที่จะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างให้มันดี ให้มันทุกอย่างมันเป๊ะปังเวอร์ค่ะ ทีเนี้ยคุณก็ต้องพยายามทำตัวเองให้ไม่เครียด พยายามพูดตัวเองในแง่บวก แล้วมองตัวเองในแง่บวกให้กำลังใจแล้วทุกอย่างก็จะดีนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความโชคดีในเรื่องราวของความรักนะคะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ